วัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้สิมารีวิว มื้อนี้สั่งของมา ว่ามีอะไรข้างใน ว่าสิได้ส่ำใด มาดู ว่าสิมารีวิว สวัสดีครับ ดังๆ ครับ เหมือนเพิ่นอยากฮู้อยากเห็นนำดิ เพิ่นอยากซอยแม่เปิดติ เวลาแม่เฮ็ดหยังเห็นบ่น่ะ อ่ะ ช่วยแม่เปิดสิครับ อ่ะ เปิดให้แม่หน่อยเร็ว กัด กัด กัดเร็ว นี่ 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 กัดอันนี้ นี่ อ่ะ เร็ว ช่วยแม่เปิด ฮะ พุ้นเห็นบ่ พุ้น เห็นเฮาเฮ็ดหยังอยากซอย อยากซอย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ ช่วยแม่เปิดเถอะบ่ แม่กรีดแล้ว แม่จะเปิดดูดิ ทุกคน เห็นเฮาปอกเฮ็ดหยังหยังก็สั่งฟ้าวปอกฟ้าวเพิ่นสิซอย แบกไม้หนักๆ ก็อยากซอย อ่ะ ทางนี้สิลูก ทางนี้ ทางนี้ครับ อ่ะ ดึงทางนี้ครับ เห็นบ่ อยากซอยดึงนี่ นี่ อันนี้ เปิดแล้วครับ ดังๆ ช่วยแม่เปิดกล่องครับ อ่ะ ดูสิ นี่ ลูกหล่า พุ้น พุ้น เออ แม่เฮ็ดแล้ว ลูกหล่าอย่ากัดกล่องแม่ มันสิแตก อ่ะ เร็วๆ มาเบิ่ง ขอบคุณครับแม่ครับ ที่ดูแลดังๆ ดูแลดังๆ จนอ้วนหน้าใหญ่ๆ เลย ดูสิ พี่น้องมาเบิ่ง สั่งอันนี้มา เออ อย่ากัดของแม่ พอแล้ว บูด อ่ะ เอาไป ไป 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 มันดื้อ พี่น้อง สั่งบักอะโควาโดมา พันธุ์อิหยัง ลืมชื่อแล้วพี่น้อง ผู้ใด <laughs> พันธุ์หยังบุ สั่งในเพจ เพจหนึ่งมา 3 กิโล 270 บาท ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง พันธุ์ ได้แปดลูก แปดลูกพี่น้อง แซ่บอยู่ เอาแล้วก็ปาดให้แม่ซิมแล้วดอก ก็อยากเปิดให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด อะโควาโด มีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกาย บำรุงหัวใจ บำรุงเบาหวาน แล้วก็พวกไขมันในเส้นเลือดนะคะท่านผู้ชม แต่ก็บ่ชัวร์ก็เปิด Google เบิ่งเด้อพี่น้อง สรรพคุณมันหลายที่จริงแล้ว เป็นผลไม้ จะเมื่อว่าผลไม้ไฮโซก็แม่น มันแพงกว่า มึงดูขึ้นมานำ <laughs> ขึ้นมานำ มึงดูอยากซอยแม่ โอ้ยเนาะ อีหยังเนาะ เห็นเฮ็ดหยังบ่ได้ดิ พุ้นน่ะ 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 มึงดู พุ้นน่ะ แม่อีหยัง อ่ะ แม่อีหยัง อยากซอยแม่เปิดหาบ่ อยากช่วยแม่เปิด อย่าทำของแม่ พุ้น พุ้น มึงดู เดี๋ยวไม่อาบน้ำเด้อ อาบน้ำนะ หำจะได้ไม่เหม็นกาบ อยากหยอก อยากหยอกอ่อนซ้อน พุ้นเห็นบ่ อยากหยอก ห้างอยากหยอก ห้างอยากเล่น แม่จะปิดแล้วดูสิ แม่จะปิดแล้วนี่ เปิดให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆ ลูกใหญ่อยู่ดิพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อะโควาโด พุ้นน่ะ ลูกหนึ่ง พุ้นน่ะ มึงลูกหนึ่งดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แก้วด่างๆ กินเป็นอยู่เหรอ อย่ามากัดของแม่นะ ของแม่ดิ สาวไทบ้านมักกินพี่น้อง มันมีประโยชน์ ตะกี้ก็สั่งมากินบ่อยอยู่ ตะกี้อยู่ในเมืองก็กินเนาะ แต่ว่าลูกหนึ่งในห้างก็แพงอยู่เด้ อันนี้สั่งมาให้โซแม่ก็พอ เราซิมเบิ่ง เพิ่นค่อยได้กินของ นานๆ จะกินที ลูกบักใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ โคโลเคเลอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กล่องแม่พังหมดแล้วนี่ ตีซะบ่นี่ แซ่ฮีดแล้วนี่ บอกยากดื้อดิ บอกยากแซ่ฮีดนะนี่ ไม่แซ่ฮีดนี่นะ ย่านนี่เด้อ หันว่าแซ่ฮีดเพิ่นย่านได้ เพิ่นบ่อยากให้ตีเพิ่น อย่า ไม่ แม่ทำอะไรอยู่นี่ ดูไหม สร้างหูดังปืดๆ บอกยาก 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 คันแข้ว อย่านะแม่ตี ต้องเสียงข้างใช่ไหม เบิ่งพี่น้องลูกนึงน่ะบักใหญ่มึงดูป่ะ ลูกบักใหญ่ป่ะ มึงดูหายเศร้าเห็นบ่นิ่งเลย มึงดูเนี่ยแซ่บอยู่นะเนี่ยดังๆกินไหมเนี่ยแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ให้ชิม กินอยู่ป่ะเนี่ยอะโควาโดใหญ่มากเลย ตีหัวตายเลยนะเนี่ย ดังๆ ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องมาโซ่บักอะโควาโด8ลูก270ก็ตกลูกละ34บาท 33.50 ประมาณ40ตังค์ก็ไปเป็น4บาทแล้วเนาะ ก็เป็น34บาท ดื้อแล้วเด้ดื้อแล้วเด้กวนแล้วเด้หดหางดู บักอ้วนเลยกิน KFC แล้วไม่ใช่เหรอ ซื้อไก่แก่นทอด KFC เพิ่นกิน เอ๊ะทำของแม่อีกแล้วเนี่ยห่วยห่วยห่วยตีดินี่ให้ดินี่ ต้องให้เสียงดุนะพี่น้องมันบอกยากมันดื้อมันอยากหยอก เอื้อนบ่มามันหาหมู่หยอก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อเขามา รับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไม่เห็นหน้าหรอกพี่น้อง ยังบ่อาบน้ำร่วมกันแล้ว <laughs> เห็นเวียกเห็นงานอยู่ เขามาส่งเมื่อวานนี่เขาเมืองบ่ได้อยู่ก็เลยให้แม่เขาแม่เก็บไว้ให้ ฝากขอบคุณสุขูสุคนเขามารับชมคลิป ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเด้อ ยอดเขาชมก็ หลายๆจนหาบ่เห็นพี่น้องก็คือบ่มีแหละพี่น้องมีหน่อยพุด เพื่อกับหมดกำลังใจทำคลิป คนติดตามหลายแต่ว่ายอดเขาชมน้อยมากอยู่หลักสิบเองแหม ฮอดหลักร้อยนำเขาจักเทื่อ สงสัยบ่เป็นตาเบิ่งบ่ซะดอก ให้เขามาฝากติดตามนำแหน่ชมให้นำแหน่ คอมเมนต์ได้เนาะพี่น้องแต่อย่าแฮงเด้อ ข้อยสิเครียด <laughs> เว้าค่อยๆได้พี่น้องเว้าเล่นเด้อพี่น้อง รับฟังทุกทุกคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้อง ฝากขอบคุณสุขูสุคน Thank you so much guys for supporting me and to subscribe or the comment. I hope you enjoying my video. I have to review is avocado. It's avocado. It's good, really good for the health. Yeah, it's a 3 kilo, 270 บาทไทย ไทยบาทเนาะ Thank you so much. It's my boy. My boy. He trouble me now. He bother me. He bother me. He like to play kidding boy. This kidding boy. The kidding boy. He treats broken. My kidding boy. He like to play with me, but I have no time. Sometimes when at work something hard, he like to tell me this that. This is my boy. Hello. Hello guy. Hello. Thank you so much for supporting me, man. Hello. สวัสดีครับ Hello, hello. This is my boy. This is my boy. Say hello and say goodbye. See you next time. Bye bye. Hello. Hello, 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 hello. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ My name is Dang Dang. My name is Dang Dang. My Thai boy. My sexy boy. I'm a sexy boy, sexy boy, sexy boy. I'm sexy boy, sexy boy, sexy boy. บ๊ายบายสุขุสุขคนไปละ มันกำลังขี้ดื้อ <laughs> ค่อนเขียว <laughs> อะตีปักตี ปาก ติปาก อะ ติปาก ติปาก ติปาก